กองทัพยกเหตุความจำเป็นจัดซื้อเครื่องบินหรูสำหรับ VIP ราคากว่า 1,348 ล้านบาท เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม รายงานข่าวจากกรมการขนส่งทหารบก กองทัพบก เปิดเผยถึงกรณีที่โซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่เอกสารของกรมการขนส่งทหารบก กองทัพบก เรื่อง โครงการจัดซื้อเครื่องบิน ใช้ในงานทั่วไปขนาดกลาง พร้อมติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานจำนวน 1 เครื่อง งบประมาณ 1,348 ล้านบาท ตามแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีงบประมาณ 2563 ว่าเอกสารดังกล่าวเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโครงการเครื่องบินใช้งานทั่วไปขนาดกลาง ซึ่งในแผนงบประมาณปี 2563 แต่เนื่องจากติดปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องชะลอการจัดซื้อออกไป จนต้องมีการเสนอในงบประมาณปี 2564 แทน ทั้งนี้การจัดซื้อดังกล่าวเป็นความจำเป็นในการจัดหายุทโธปกรณ์เพื่อใช้สำหรับภารกิจโดยสารของผู้บังคับบัญชาและบุคลากรสำคัญ VIP เพื่อทดแทนเครื่องบินแบบใบพัดที่กำลังจะปลดประจำการเพราะมีอายุการใช้งานมากกว่า 30 ปี อีกทั้งก่อนหน้านี้ทางบริษัทที่ผลิตเครื่องบินแบบใบพัดดังกล่าวได้แจ้งว่าจะหยุดสายการผลิตและไม่มีอะไรใหม่ทำให้กองทัพบกต้องจัดซื้อเครื่องบินใช้งานทั่วไปขนาดกลางมาเพื่อทดแทนโดยผ่านขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการซึ่งเครื่องบินที่จะนำมาทดแทนนั้นเป็นเครื่องที่จะมาจากบริษัท Gulfstream Aerospace ถือเป็นผู้ผลิตเครื่องบิน Gulfstream 500 โดยตรงที่ผลิตเครื่องขนาดเดียวกับเครื่องที่กำลังจะปลดประจำการมีลักษณะคล้ายเครื่องบินแอมแบร์กองทัพบกและเป็นเครื่องไอพ่นคาดว่าจะใช้เวลาในการจัดซื้อครั้งนี้ประมาณ 1 ปีผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลทวิตข้อความในทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่าเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ประชาชนกำลังตกงานเจ้าของร้านทยอยปิดตัวก็ยังจะมีข่าวกองทัพบกจัดซื้อเครื่องบิน VIP 1,348 ล้านบาทเพื่อภารกิจโดยสารของผู้บังคับบัญชาและบุคคลสำคัญ